โอเค มาดูสภาพของกล้องนะครับ ราคา 13,000 บาทนะครับ นี่คือสภาพภายนอกนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่เลี้ยงนะครับ จ่ายไฟตรงนะครับ เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จอีก 2 ก้อนนะครับ ให้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะบันทึกผ่านตัว SD card นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ ในฟังก์ชันของการบันทึก หรือนะครับจะเอาภาพไปไลฟ์สดนะครับ ก็มีพอร์ต HDMI นะครับแบบ full size นะครับ เสียบเข้าไปนะครับที่หลังกล้องนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมต่อไปที่ switcher ตัวนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับ โอเค เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีฝานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นกล้องที่อายุอานามน่าจะ 8 ปี 9 ปีแล้วนะครับ ก็จะหน้าจอ LED ก็จะมีรอยนะครับอยู่บ้างนะครับ แต่ภาพแสดงได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมาดู วิธีการเปิดก็เปิดที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ กล้องก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ <coughs> ภาพของกล้องก็จะปรากฏนะครับที่หน้าจอ LED แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับในเคสนี้นะครับผมปล่อยสัญญาณภาพผ่านพอร์ต HDMI นะครับ ไปเข้า switcher ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นซอสหมายเลข 2 นะครับ ผมตัดขึ้นเนี่ยนี่คือภาพจากกล้องตัวที่กำลังฉายของเราอยู่ตัวนี้นะครับ นี่คือคุณภาพของภาพนะครับ ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเอาการเอาไปถ่ายทอดสดนะเดี๋ยวผมตัดสลับขึ้นไปที่จอใหญ่ๆนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆภาพตอนนี้ขึ้นจอใหญ่แล้วนะครับ นี้มาดูฟังก์ชันการซูม ตัวซูมจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือตัวด้านบนตัวนี้นะครับ <coughs> กับปุ่มด้านข้างๆตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะมีตัวซูมรีโมทให้นะครับ เหมือนที่เห็นในภาพ มันก็จะอยู่ใกล้มือนะครับ เวลาทำงานก็ control ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับพอดีไม่ได้มาติดให้ดูนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับเรามาดูฟังก์ชันการซูมของตัวกล้องกันนะครับ ปล่อยสัญญาณไปปุ๊บนะครับ ชืดก็จะซูมนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ ระยะซูมเลนส์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัว ND filter ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าห้องไหนมันสว่างมันมืดนะครับ ก็ดัน ND filter ช่วยนะครับ ก็จะได้ภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะครับ หรือปรับ iris ช่วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ถือว่าคุณภาพภาพประมาณนี้ไม่ได้แย่นะครับสำหรับงาน OB ถ่ายทอดสดสัมมนาประชุมต่างๆนะครับนี่คือคุณภาพของภาพที่มันซูมเข้าไปนะครับนี่จอโน้ตบุ๊กนี่จอมอนิเตอร์นะครับแสงของแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ภาพโดยรวมก็จะละเอียดประมาณนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนนะครับให้ปรับซูมแบบมอเตอร์หรือ servo ก็ได้นะครับหรือปรับถ้าปรับ manual นะครับก็ดันสวิตช์ออกมานะครับก็สามารถปรับหมุนจากตัว ring sight ตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะว่ามันจะไม่เนียนเห็นไหมฮะมันจะมีสะดุดถ้าหมุนมือนะครับหมุนแนะนำเป็นหมุน servo ดีกว่าเวลาซูมเข้าซูมออกมันจะ smooth กว่าดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือความดีงามของตัวกล้องวิดีโอตัวใหญ่แบบนี้นะครับมันจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ซูมที่ค่อนข้าง smooth นะครับแล้วก็เวลาเราเอาไปทำงานถ่ายทอดสดนะครับมันจะแลดูเป็นงานที่เป็นลักษณะของมืออาชีพมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าใช้งานได้ดีเป็นปกตินะครับทีนี้เรามาลอง record ดูนะครับกดที่ปุ่ม record ปุ๊บนะครับไฟกระพริบ record ก็จะขึ้นนะครับปุ่ม record ตัวนี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้ฟังก์ชันอื่นๆก็มีให้ครบนะครับสำหรับกล้อง Panasonic AG152EN ตัวนี้นะครับ body ข้างๆประมาณนี้นะครับเอาไปไลฟ์นะครับเวลาตั้งมันก็จะแลดูเป็นมืออาชีพนะครับไม่ก้องแก๊งนะครับเวลาอากาศอุณหภูมิภายนอกนะครับก็ไม่ร้อนไม่ตัดนะครับเป็นกล้องตัวใหญ่มีระบบระบายความร้อนได้ดีฟังก์ชันฟีเจอร์ทำงานได้ครบถ้วนนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ Leica Dichroma ด้วยนะครับเกรดถ่ายทำภาพยนตร์เมื่อเทคโนโลยีเมื่อสมัยก่อนโอเคประมาณนี้ลองพิจารณาดูขอบคุณครับ